มาแล้วเลขอาจารย์กฤษดาเน้นเลขนี้นะ หนึ่งกรกฎาคม หกเจ็ด
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะคะเหลือเพียงสองวันเท่านั้นจะได้ทราบผลแล้วนะคะว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะขอให้ออกตัวที่เรากาเลยค่ะหนูจะกาตัวไหนดีคะครูซานนะคะบางคนก็ยังยืนงงในดงเลขอยู่ตอนนี้นะคะแต่บางคนก็กาครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนโอ้ยตายแล้วนะคะอ่ะขอให้เฮงขอให้ปังกันทั่วหน้านะคะสำหรับงวดนี้และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูการที่การบ้านชุดนี้กันดีกว่านะคะมาเริ่มกันจากชุดตัวเลขของอาจารย์กฤษดาค่ะทุกคนสำหรับงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมนะคะอาจารย์กฤษดาให้มาเด่นบนฟ้าที่เลขสองนะคะทุกคนวิ่งสองนั่นเองสำหรับสองตัวบนฟ้าของอาจารย์กฤษดานะคะทุกคนมาลุ้นกันเด่นบนฟ้าที่เลขสองวิ่งสองตัวเดียวมาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์กฤษดาจะเข้าไหมนะคะซึ่งชุดสรุปนะคะชุดสรุปชุดเน้นอาจารย์กฤษดาก็ให้มาเช่นเดียวกันงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยนะคะสองตัวบนฟ้าให้เน้นๆที่สองศูนย์กับสองสี่นะคะส่วนฝั่งขวาเป็นชุดสามตัวของอาจารย์กฤษดานั่นเองให้มาสองหางจะมีเลขเจ็ดสองสี่แล้วก็เจ็ดสองศูนย์นะคะทุกคนเจ็ดสองสี่แล้วก็เจ็ดสองศูนย์นั่นเองอ่ะเน้นๆที่สองศูนย์กับสองสี่มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของอาจารย์กฤษดาจะเข้าไหมนะคะและสำหรับใบนี้เป็นชุดเต็มของอาจารย์นั่นเองนะคะซึ่งอาจารย์ก็ตัดมาจากชุดนี้นั่นเองนะคะจะมีเลขศูนย์สองสองศูนย์และเลขสองสี่นั่นเองที่อาจารย์ตัดให้เน้นให้นะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะซึ่งก็ถือว่ามีเลขสองสี่สี่สองมาตรงกันเลยนะคะกับเลขของแอดบีวันนาแอดบีวันนาก็ให้สองตัวลงล่างสี่สองมาเช่นเดียวกันตรงกันเลยนะคะกับเลขของอาจารย์กฤษดานะคะทุกคนมาลุ้นกันค่ะและสำหรับข้อมูลใหม่นี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่แอดมินเจอมาอีกทีนึงแต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นการงวดที่แล้วนะคะเขาให้หนึ่งสามกับศูนย์สี่นะคะทุกคนสลับตำแหน่งนะคะก็ถือว่าเข้าทั้งบนฟ้าและลงล่างเลยนะคะสำหรับชุดตัวเลขของเขาขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะเพจว่าวไปจมไปนะคะทุกคนภาษาอีสานนะและสำหรับงวดใหม่เขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งกรกฎาคมเด่นที่เลขเก้ากับเลขสองนะคะเลขเก้าจะมีเก้าสอง เก้าสามและเก้าเจ็ดนะคะทุกคนส่วนเลขสองจะมีสองศูน สอง สอง และสอง หกนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันเลขเก้ากับเลขสองจะมาไหมนะคะทุกคนมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะซึ่งก็ถือว่ามีเลขสองศูนย์นะคะตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์กฤษดาเช่นเดียวกันอาจารย์กฤษดาก็ให้เน้นๆที่สองศูนย์ศูนย์สองและสองศูนย์นี้ก็ยังมาตรงกันอีกนะคะกับเลขของเฮียนันเฮียนันก็ให้สองตัวลงล่างหางเดียวสองศูนย์ศูนย์สองมาเช่นเดียวกันอ่ะตรงกันเลยมาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมนะคะและมาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนฉายาของเขาแอดคนปีกุลนั่นเองให้มางวดนี้หนึ่งกรกฎาคมนะคะทุกคนเป็นชุดสามตัวแล้วก็สองตัวบนฟ้านั่นเองนะคะคนปีกุลให้มาสามตัวจะมีหกแปดสาม สามแปดห้า สามแปดเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดห้านะคะทุกคนส่วนสองตัวจะมีแปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็เลขเจ็ดห้านั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของคนปีกุลจะมาไหมนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนแอดมินไม่ทราบฉายาเช่นเดียวกันนะคะเขาไม่ได้ลงฉายาไว้ค่ะหนึ่งกรกฎาคมให้มาสามตัวของเขาจะมีสามหางนะคะนั่นก็คือเลขเจ็ดสองศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดห้าสามนั่นเองนะคะสำหรับสองตัวของเขาจะมีสองศูนย์ สองเจ็ด ห้าสาม เจ็ดเก้า ศูนย์เก้า แล้วก็เลขศูนย์เจ็ดนั่นเองแน่นอนเลยมีสองศูนย์นะคะตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์กฤษดาเช่นเดียวกันอาจารย์กฤษดาก็ให้สองศูนย์มาและสองศูนย์ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับใบแดงใบนี้ก็มีศูนย์สอง สองศูนย์เช่นเดียวกันนะคะมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันว่าเลขสองจะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะทุกคนและจากนั้นเรามาดูการที่ใบนี้ค่ะทุกคนเป็นชุดโค้งสุดท้ายจากแอตโตนั่นเองให้มาเม็ดเดียวเน้นๆนั่นก็คือเลขหกหนึ่งนะคะสามตัวเน้นๆนั่นก็คือสามหกหนึ่งนั่นเองมาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับสามหกหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งเน้นๆของแอตโตแอดมินลืมแจ้งนะคะทุกคนสำหรับเลขหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะเคยเข้าติดกันสองปีซ้อนเลยนะคะทุกคนปีหกห้า หนึ่งกรกฎาคมปีหกห้าก็ออกหกหนึ่งนะคะต่อมาหนึ่งกรกฎาคมปีหกหกเลขก็ออกหนึ่งหกนะคะทุกคนจะมีหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกแล้วก็เข้าสองตัวลงล่างทั้งหมดสองปีเลยนะคะมาลุ้นกันสำหรับปีนี้นะคะปีที่สาม หนึ่งกรกฎาคมจะมาสองตัวลงล่างหนึ่งหกหรือว่าหกหนึ่งไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะหลังจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนหนึ่งกรกฎาคมให้มาเด่นที่เลขหกนะคะจะมีหกศูนย์ หกหก สามตัวให้มาสองหางด้วยกันนั่นก็คือเลขหกห หกศูนย์ และก็หกศูนย์สองนั่นเองนะคะฉายาของเขาแอดพรพันธ์นั่นเองชื่อของเขานะคะที่นำมาฝากแอดมินเจอมาก็เลยนำมาแบ่งปันซึ่งก็ถือว่ามีเลขศูนย์สองที่ตรงกันเลยนะกับเลขของอาจารย์กฤษดาเช่นเดียวกันค่ะและหลังจากนั้นมาดูกันที่ใบนี้เป็นเลขจากแอดนมบรบือนั่นเองให้มางวดนี้หนึ่งกรกฎาคมนะสองหางเน้นๆนั่นก็คือเลขหกเก้า เก้าหก เจ็ดเก้า แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะทุกคนอาจจะมาไม้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะก็เป็นเลขเด่นเช่นเดียวกันในงวดนี้มาลุ้นไปด้วยกันค่ะส่วนหกเก้านั้นถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขใบนี้ใบนี้งวดที่แล้วก็เข้าศูนย์สี่งวดนี้ให้หกเก้ามาเช่นเดียวกันมาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดหนุ่มบรบือนะคะและทีนี้มาดูกันที่เลขของอาจารย์คมกันบ้างดีกว่านะคะอาจารย์คมให้มางบน้อยให้เล่นชุดนี้นั่นเองสามตัวให้มาสองหางเท่านั้นนั่นก็คือเลขสามแปดสองแล้วก็สามเจ็ดสองนั่นเองสำหรับเลขของอาจารย์คมงวดนี้อาจจะเข้าสามตัวก็เป็นไปได้มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะถือว่าเลขสวยเช่นเดียวกันนะคะสามแปดสองของอาจารย์คมมาตรงกันเลยกับใบแดงใบนี้ขนมไทยอาจารย์เต่าให้มาสามแปดสอง สามสองแปดตรงกันเลยกับชุดเน้นของอาจารย์คมนะคะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันค่ะและสำหรับชุดนี้นะคะเป็นชุดสรุปสองตัวลงล่างเน้นๆของอาจารย์คมให้มาจะมีเลขเก้าหนึ่ง เก้าห้า เน้นๆเลยนะคะต่อมาก็มีห้าหนึ่งที่เป็นชุดรองนั่นเองอ่ะเก้าหนึ่ง เก้าห้าเขาให้เน้นที่สองหางนี้มาลุ้นกันค่ะและใบนี้เป็นชุดเต็มของอาจารย์คมนั่นเองนะคะก็จะมีตามภาพนี้เลยนะคะสามตัวหนึ่งแปดสาม สามแปดสองนะคะเก้าศูนย์สาม เก้าเจ็ดห้า สามเจ็ดสองและหนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็มีเก้าเจ็ดสองด้วยนะคะทุกคนว่าอาจารย์คมเขาก็ตัดให้แล้วนะคะซึ่งก็คือชุดนี้นั่นเองเป็นชุดเน้นชุดตัดงบน้อยก็คือเล่นชุดนี้นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะฉายาของเขาแอดป๊อปไอต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะแอดป๊อปไอนะเที่ยวไทยงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมนะคะจะมีสองหกแล้วก็สองแปดนะคะทุกคนดูจะขึ้นแล้วน่าจะให้เน้นสองหางนี้นั่นเองวิ่งสองตัวลงล่างที่เลขสองนั่นเองมาลุ้นกันว่าสองจะมาไหมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเราจะเจอกันกับคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะตามด้วยคืนหมาหอนในวันที่สามสิบมิถุนายนนั่นเองค่ะแล้วเจอกันนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องแห้งแห้งมั่นหมานสุขุสุขอนเด้อค่ะเด้อ
แต่